ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนง่วงนอนนะคะ จอยมีเครื่องดื่มเมนูนะคะ Black Coffee Pineapple Frappuccino ค่ะ เมื่อกาแฟมารวมกับสับปะรดจะเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ วิธีทำง่ายมากเลยนะคะ เราแค่เอาส่วนผสมทั้งหมดใส่เครื่องปั่นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ จอยใช้เครื่องปั่นพลังสูงชาร์ปค่ะ พลังมอเตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็มีใบมีดสเตนเลส หก แฉกนะคะ ที่จะสามารถปั่นเนื้อสับปะรดให้เนียนละเอียดได้ในพริบตาค่ะ แค่แป๊บเดียวนะคะ ทุกอย่างก็เนียนละเอียดแล้วค่ะ แล้วก็เทช็อตกาแฟลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็แต่งด้วยสับปะรดเบิร์นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับ Black Coffee Pineapple Frappuccino นะคะ ดื่มแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จอยที่ SHARP WEE CLUB ด้วยนะคะ